เอ็น Clinic นะครับผมก็เอ่อมาแสดงความยินดีกับพี่ๆครับพี่ๆเขาเป็นคนโคราชและขอนแก่นอะไรอย่างนี้ครับก็ก็ถือว่าเรียกว่าดีใจด้วยครับดีใจกับกับเอ่อความประสบความสำเร็จในธุรกิจของพี่ๆเขาแล้วได้เริ่มต้นสตาร์ทอัพกันนะครับก็ถือว่าเราเป็นกำลังใจให้กันและกันอะไรเงี้ยครับผมถือว่าในช่วงที่มันยากลำบาก
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ อืม
ช่วงเนี้ยดีใจมากที่เห็นมีคนได้ยังเริ่มธุรกิจยังอะไรอย่างนี้ได้ผมก็แบบว่าโอ้โหสู้กันมากๆเป็นเป็นกำลังใจให้พี่ๆครับ
อ่า ค่ะ ค่ะเมื่อกี้เห็นบอกว่าปกติไม่ไม่ทำหน้า
ไม่ทำเลยครับ
ยังไงฮะแล้วตอนนี้ยอมยอมทำแล้วเนาะ
ยอมแล้ว
คือก็ต้องดูแลบ้างแล้วครับ
<laughs>
ผมเคยเถียงไงผมเคยเถียงว่าแบบไม่เห็นต้องทำเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพออายุมันเข้าหลักสามแล้วจริงๆมันก็พี่ๆพี่ๆหลายๆคนคงเข้าใจกันดี
เออ อืม เออเออยังไม่มีใครถึงเลยค่ะตรงนี้ยี่สิบห้าล้วน
โอ้ยไม่ถึงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ครับผม
ค่ะก็เริ่มเริ่มต้องดูแล
ก็เหมือนต้องหันมาดูแลตัวเอง
ก็ต้องดูแล
ผิวหน้าเนาะ
มาก
ครับก็ต้องดูแลเพราะว่ามันมันสุขภาพร่างกายเราใช้งานกันทุกวันอะไรเงี้ยผมว่ามันสำคัญคือเราต้องดูให้มันดูแลให้มันพร้อมใช้งานพร้อมทำงานอะไรเงี้ยครับเพราะเพราะว่ามันเริ่มเหนื่อยขึ้นนะพี่อะไรเงี้ยเริ่มเหนื่อยขึ้นเริ่มสุขภาพแปลกๆมากขึ้นอะไรเงี้ยครับยิ่งโรคภัยไข้เจ็บมีเยอะมากอะไรเงี้ยก็ต้องดูแลครับ
อืม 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 ค่ะ อืมอืมการการที่เราแบบไปลุยลุยไปเข้าป่าไปอะไรเที่ยวอะไรเงี้ยเยอะๆมันยิ่งทำให้แบบผิวหน้าเราโทรมด้วยไหม
ครับ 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 เอ่อโทรมแน่นอนครับโทรมแต่ว่าก็ดูแลกลับคืนมาอะไรเงี้ยจริงๆผมผมเหมือนที่บอกอะครับว่าเอ่อเราทำให้สุขภาพเราแข็งแรงผิวพรรณเราแข็งแรง
อืม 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 อืม
ตากแดดแค่ไหนสุดท้ายมันก็ค่อยๆรักษาดูแลตัวเองกลับมาได้ได้เท่าที่ที่ควรอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่ามันดูขาดไปมันดูเริ่มเริ่มป่วยเริ่มไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยก็จัดการให้มันหายอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืมมีเล็งเล็งโปรแกรมไหนในใจไว้บ้างไหมคะแพ็กเกจไหนอยากทำ
ครับแก้ไข โปรแกรมไหนเหรอครับจริงๆผมผมยังชอบในการทำทรีทเมนต์อะไรทั่วไปแหละครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือผมผมรู้สึกว่าด้วยด้วยพื้นฐานการดูแลสุขภาพของตัวเองเนี่ยผมผมให้คะแนนตัวเองดีอยู่ครับเพราะฉะนั้นน่ะในการเสริมเติมแต่งให้มันให้มัน
อืม อืม
perfect ขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยครับครับ
อืมอ่ะฝากซะหน่อยหนึ่งสำหรับ
ครับผม
ค่ะ
ก็ฝากครับถือว่าถือว่า เค เค เอ็น Clinic นะครับเป็น
ค่อยถามเดี๋ยวค่อยถามได้ไหม
เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือน
จะถามมากว่า mission ไม่มีเลยเหรอช่วงนี้
อีก อีกฝั่งหนึ่งนะครับในการที่หลายๆคนอยากจะดูแลตัวเอง
อืม
อยากจะมาปรึกษาคุณหมออันดับแรกเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนก็ได้อะไรเงี้ยครับฝากฝากเลยครับเรื่องของสุขภาพเรื่องของการดูแลตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมากในยุคสมัยนี้ครับเพราะว่าเอ่อเราต้องทำตัวเองให้แข็งแรงพร้อมที่จะสู้กับโรคภัยไข้เจ็บครับครับฝากด้วยครับ
อ่ะโอเคค่ะคุณตามค่ะ
เข้าเรื่องแล้วใช่ไหมครับ
นี่ไงมาละ
หน้าร้อนนะช่วงนี้หน้าร้อนเนาะ
หน้าร้อนครับร้อนเงินครับช่วงนี้
เออทุกทุก ทุกปีเธอจะมี
เออ
mission ปีนี้ไม่มี mission บ้างเหรอแฟนคลับอาจจะรอดู
ปีนี้เหรอครับ โอ้หมายถึงหมายถึงแบบว่าออกกำลัง
การแก้พง
เอ
กาย
แก้ผ้า
อ
ไม่แต่จริงๆก็มีครับ mission มีตลอดครับแต่ว่า
เออ
โปรเจกต์มันถ่างครับ
เออ
คือตอนนี้ผมจะทำผมจะทำเขาเรียกว่าเตรียมเตรียมการสำหรับโปรเจกต์ต่างๆตามระยะเวลาอะไรเงี้ยครับอย่างอ่า
อืม
ปีนี้ก็ยังไม่มีโปรแกรมถอดอะไรครับ
เออ
ก็เลยก็เลยชิวๆไปก่อน
เออ
ใช่ครับเดี๋ยว
เราต้องดูแลขนาดปกติเราทุกปีจะมีกระแสตลอดช่วงหน้าร้อนตูมตามจะต้องมีเออนะนิดนึง
โอ้แต่สู้สู้หลายๆคนไม่ไหวจริงๆครับช่วงนี้ครับทำไมทุกคนดุเดือดกันจังเลยฮะ
เออ
เออ
คือโควิด ตามเทรนด์เราต้องอ้วนสิครับ
เออ
ใช่ไหมฮะทำทำไมแบบโควิดเปิดมาโอ้โหแต่ละคนแบบว่า
เอา เออ
เราก็ถอดใจไปพักหนึ่งแล้วแล้ว
อืมอืมอืมทำไมตอน
<laughs> แต่ก็
คือเหมือนเราไม่ได้ฟิตหรือ
นั้นตอนนี้คือมันไม่พร้อมหรือว่า
เออไม่พอ
ยังไง
ไงคะ
อะไรนะฮะเปล่าครับผมชิลอยู่ครับ
อ๋อ
<laughs> ยังไม่ถึงเวลาเพราะว่าเดี๋ยวก็ก็ตั้งโปรแกรมไว้แหละว่าเดี๋ยวก็กลับมาออกกำลังกายเหมือนเดิมครับเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวต้องมีถ่ายถ่ายซีรีส์ถ่ายอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ก็ต้องดูแลไปเรื่อยๆเพราะว่ามันมันจำเป็นอยู่แล้วครับแต่ช่วงพักก็คือพักจริงๆครับ
เออ เออ อ่า ค่ะหรือ
ครับ
นี่หายไปหมดเลยเหรอกล้ามเกิมหน้าท้องหน้าท้อง
อืม
มันไม่หายครับแต่มันเลือนลางครับผม
อ๋อ
<laughs> ใช้คำว่าเลือนลางดีกว่า
เออมันยังไม่เป๊ะมันยังไม่
เออ
ใช่ครับผม
เป๊ะ
อืม
หรือหรือเป็นเพราะว่ามีมีเจ้าของแล้วหรือเปล่าคะ
เออ
เลยไม่อวด
เออก็เลยไม่กล้าที่จะมาโชว์หรือเปล่าคะ
โอ้เป็นเพราะมีเจ้าของแล้วหรือเปล่า อุ้ยแต่เขาทำอาหารอร่อยนะครับ
อ่า
เออ
เอา
ครับผม
<laughs> ก็เขาทำอาหารอร่อยเราเลยจอยไง
แล้วก็เลยกิน
ก็ใช่ครับไม่หรอกคือเอ่อผมก็พยายามออกกำลังกายอยู่ครับแต่ว่า
เออ อืม
คือแต่เขาบอกว่าหุ่นหมีก็น่ารักดีอะไรเงี้ยครับ <laughs>
เอ้ ย
จริงๆเขาห่วงไหมเขาเคยเวลาเขาเห็นภาพเออ
ใช่ไหมใช่ไหม ผู้ชายหุ่นหมีกำลังมาไงผมว่านะ
เออ
เอออุ่นนี้กำลังมา
เออ
เออ
ครับผม
เขาห่วงไหมถ้าเรื่องถอดอ่ะ
จริงๆเขาห่วงเออ
ห่วงไหมล่ะครับก็ไม่นะครับคือจริงๆแล้ว
อืม
ผมว่าเขาเข้าใจดีว่าถ้าเขาจะจะเข้ามารู้จักผมหรือว่าจะเข้ามาอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าชีวิตผมเป็นยังไงอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ครับก็ไม่ไม่ไม่ได้ห่วงอะไรครับผม
อืม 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 ฉะนั้นปีปีนี้ที่ที่ไม่ได้อันนี้ก็เป็นเพราะตัวเราเองไม่ได้เป็นเพราะ
ใช่มันเป็น plan ของผมแหละจริงๆนะเพราะว่า ผมออกกำลังกายทุกวันนี้ก็ยังออกอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้ออกหนักถึงขั้นที่ต้องให้มันแบบให้มันกลับไปแบบเท่าเดิมเพราะว่าอันนั้นมันหนักไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมอืม
ก็แค่แบบให้ให้ยังแบบรู้สึกสดชื่นอะไรเงี้ยออกกำลังกายให้สุขภาพดีก่อนครับ
อืมอืมอืม อืมอ่ะถามไปถึงเรื่องวาเลนไทน์ที่เรา
ครับ
เออ
คุกเข่า
วาเลนไทน์
ขอแต่งงาน
เออสะพานพุทธเนาะตรงนั้น
โรแมนติกมากนะ
เออ กลางสะพานพุทธนะคะเออ
ในความรู้สึกผมนะ หลายๆคนแบบว่า ก็ไม่ได้มีเตรียมการอะไรเลยผมไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับผมแค่แบบเซอร์ไพรส์เฉยๆมันเป็นอ่า
เออ เออ
อ่าถ้าสรุปง่ายๆคือ เราเวลาเรารักใครเราก็อยากให้คนที่เรารักเขาได้รับสิ่งที่เขาควรจะได้รับอะไรเงี้ยในเรื่องของการปฏิบัติต่อกันอะไรเงี้ยครับก็
อ่า
ผู้หญิงคนหนึ่งผมว่าคงไม่ได้ไม่ได้มีอะไร มากไปกว่าความรักที่เขาจะได้รับอะไรเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นอันนั้นมันเป็นแค่
อืมอืม
หนึ่งในสิ่งที่ที่ทำต่อกันครับแต่สิ่งที่มากกว่านั้นคือมันไม่ได้การันตีอยู่ที่แค่แหวนหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันคือการการใช้ชีวิตร่วมกันผมบอกเลยว่า
อืม
ถึงวัยนี้ มันไม่ง่ายเลยครับ
อืม
พวกเรารักกันมากนะครับแต่มันก็ก็ยังมีมีปัญหาอุปสรรคให้เราต้องเรียนรู้กันเยอะมากๆอันเนี้ยสนุกกว่าเยอะ
อืม อืม อืมอืมอย่างอย่างวันนั้นมันมันถึงจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราต้องขอ
<laughs> ครับ ครับ
คนนี้
แล้วอืม่
เอ อผม มันต้องต้องต้องย้อนกลับไปผมไม่เคยเล่าเลยเนาะเหมือนแบบมันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่แรกๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ว่าการที่จะมีความรักในครั้งเนี้ย
อืม
สำคัญมากๆสำหรับผมเพราะผมถือว่า ผมถือว่ามันสะบักสะบอมมากับคำว่าความรักเยอะมากครับ แล้วทีนี้ก็
ใช้คำว่าสะบักสะบอมเลยเหรอ
ใช่สะบักสะบอมครับ โอ้โห ทุลักทุเลครับผม
อืม
ก็เลยค่อนข้างยากมากการตัดสินใจจะมีจะมีความรักอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะมีคนรักใหม่ ขออย่างเดียวเลยขอให้เรารู้สึกได้และมั่นใจได้จริง ๆแบบผมผมถามตัวเองเป็นเวลานานมาก
อืม
แล้วผมก็ผมรู้จักน้องมาเกือบเกือบจะปีครึ่งปีอะไรเงี้ยครับ กว่าผมจะมีโอกาสเข้าไปคุยกับเขาจริงๆอะไรเงี้ย ก็มองอยู่ไกลๆแค่นั้นน่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยคือเพราะว่าพลาดไม่ได้กลัวครับ กลัวไม่ได้กลัวการผิดพลาด
อืม
ไม่ได้กลัวการที่ว่าคบกันไปแล้วถึงวันหนึ่งมันจะไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าไม่ได้กลัว แต่ผมแค่บอกบอกกับตัวเองว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายนะอะไรเงี้ย เป็น last chance ของผมสำหรับเรื่องของการที่จะมีความรักนะครับ
อืม
การที่จะถือคู่ครองอะไรเงี้ย
เธอคิด
อืม
ผมก็เลยผมก็เลยค่อนข้างจริงจังมาก
อืม
สุดท้ายแล้วเมื่อมันเป็น last chance นั่นหมายความว่าโมเมนต์แรกในการเจอกัน หรือการตัดสินใจเนี่ย ผมคิดมาอย่างดีแล้วครับ
อืม
ผมคิดมาอย่างดีแล้วผมตั้งใจแล้วว่าผมจะแต่งงานกับคนนี้
อืม
ผมอยากจะไปให้ถึงจุดนั้น แล้วก็จะทำทุกอย่างอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อที่จะรักและดูแลกันไปอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมผมไม่รู้จริงๆว่าดีที่สุดของเราดีที่สุดของเขา มันจะประประคับประคองกันไปได้ถึงแค่ไหน หรือมันอาจจะดีที่สุดเลยก็ได้ เราไม่รู้อันนี้ผมพูดไว้สองฝั่งเลย
อืม
พูดเป็นกลางๆให้เข้าใจกันตรงๆกันเลยครับ
อืมอืมอ่ะอย่างอย่างอืม
เอออย่างนี้มันเหมือนเราคาดหวังด้วยเลยไหมคะเพราะมันเป็น
เออทำไม
อะไรนะฮะ
last chance ของเราแล้วเออ
ทำไมเราทำไมเราคิดอย่างนั้นนะตูมตาม
ผมเบื่อแล้วครับ ผมความรักครั้งนี้เกิดขึ้นจากความเบื่อในความรักด้วยครับ
อืม
เพราะว่าผมไม่อยากจริง ๆ ไม่ได้อยากมีละแต่แต่ผมมีเงื่อนไขกับตัวเองอยู่แล้วว่า ถ้ามันจะมีได้จริงๆอ่ะอ่าพี่ลองคิดภาพดูว่า พี่ไม่อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยในชีวิตอ่ะไม่อยากแล้วอ่ะ
อืม
อืม
พี่คิดว่ามันต้องมันต้องดีแค่ไหนมันถึงจะทำให้เรากลับมาเริ่มได้อีก
เออ
ใช่แสดงว่าเขา
ถูกไหมฮะ
คือเขามา
เขา
เขา
ทลาย
ทำให้เรามั่นใจ
เขามาสร้างตรงนั้นให้เราเห
กำแพง
มาก
เขาเขาเป็นแบบนั้นครับเขามาเขามากระเทาะเปลือกของเราแบบ
รอสร้างความรู้สึกนั้นให้เราเหรอ
ๆเออ
นั้นอะไรเงี้ยมันทำให้เรา
อ่า
เออ
รู้สึกว่าได้เห็นแง่งามของความรักอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับแค่นั้นเองครับ
อืม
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 ซึ่ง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 ถ้างั้นมันก็แปลว่าถ้าเกิดแบบมันไม่ใช่คนนี้เธอก็อาจจะไม่ได้มีแฟนแล้วด้วย
นี้ก็ เออ
ก็ไม่คงไม่อยากมีแล้วพี่ไม่อยากมีแล้วอาจจะอยู่โสดๆไปทำงานไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
เออ
เพราะที่ผ่านมาเราเราก็ถือว่าใช้ชีวิตแบบครองโสดอยู่ สองสาม ปีอะไรเงี้ยครับที่แบบ
อืม
ก็มีคุยมีนั่นมีนี่นะปกติแต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเรามีปัญหาเรื่องเดียวคือแค่เหงาครับ
อ่า
อืม
ซึ่งมันก็คงไม่ใช่เหตุผลใหญ่ที่ทำให้เราต้องกระโดดไปหาใครแล้วก็
อืม อ่า
ไปทำชีวิตพังอีกอะไรเงี้
อืม
อืม
ยมันก็ไม่
อืม
อืม
ได้อะไรเงี้ยผมคิดว่าถ้าแค่เหงาก็ทนทนไปอะไรเงี้ยครับก็อยู่
อืม
อืม
ได้ไม่เป็นไรครับ
อืม
อืมจริงเราเราเคยบอกอาหลีไหมว่าแบบเฮ้ยเธอคือคนที่ทำแบบ
อืม เออเป็น last last chance ของเราเลย
เขารู้ครับเขารู้เสมอครับเขารู้เราเรารู้กันเสมอแล้วก็คุยกันเยอะมากครับคุยกันทุก
อืม
อืม
วันรู้จักกันดีมากๆในในทุกๆเรื่องแล้วก็ประคับประคองความรักกันโดยที่ไม่ได้ไม่เพ้อเจ้อครับ
อืม
ผมผมรักกันรักก็รักครับแต่ผมก็พูดคำว่าเลิกอยู่ทุกวัน
หืม
พูดคือไม่ได้บอก
พูดถึงหมายถึงพูดกับ
พูดกับเขาเหรอ
ไม่ได้บอกเลิกนะไม่ได้บอกเลิกแต่เราพูดถึงเรื่องเรื่องทั้งสองฝั่งไว้เสมอกับชีวิต
ตัวเองหรือพูดกับเขา
เออ
เพราะเราอยากมีสติในการประคับประคองกันไปไม่อยากแบบ
เออ
เพ้อเจ้อมีแต่รักกันอย่างเดียวแต่ไม่มองเลยว่าชีวิตมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในวันไหนก็ได้
อืมอืม อืม
ดีซะซะด้วยซ้ำมันทำให้เราแบบมีสติในการรักกันนะครับ
อ่า
ใช่ครับ
อืมอืมอ่ะย้อนกลับไป moment วันนั้นเป็นไงบ้าง
อันนี้ดึก
happy ดี <laughs> ผมก็ตื่นเต้นนะ
<laughs> เราตั้งกล้องเองเลยปะ
เออตื่นเต้น
อะไรนะฮะ
เราเราน่าจะตั้งกล้องอยู่ตรงเสาที่มันเป็นอันนี้ใช่ปะ
ทำเองหมดเลยครับ สายยูทูบเบอร์ครับ
<laughs> เออ
<laughs> ครับผมก็ทำเองหมดเพราะว่าเอ่อผมให้ความสำคัญกับกับ
เออ
moment แบบเนี้ยว่ามันเป็นเรื่อง personal ของเราอะครับอ่า personal หมายถึงว่ามันเป็น moment ของเราอะ
อืม
ผมไม่อยากเสียเวลาไปเตรียมการต้องแบบเซตกล้องคนนั้นมารอคนนั้นมาวางแผนอะไรมากมายอะไรเงี้ยผมอยากให้มันมาจากความรู้สึกของเราจริงๆอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่ไม่ได้เกี่ยวกับเสื้อผ้าไม่ได้เกี่ยวกับมันเป็นอะไรเลยมันเป็นแค่ผมกับเขาอะไรเงี้ยครับครับ
อืม อืม อืมอืม
เขารู้ตัวก่อนไหม
ผมว่ารู้ <laughs> ไม่
<laughs>
เราเรา
เคยปิดได้เลยอะ
เราทำอะไรให้เขาแบบ
เออเรามีพิรุธเหรอคะ
ผมปิดอะไรไม่ได้อยู่แล้วผมเป็นคนเซอร์ไพรส์คนไม่เป็นเลยผมผมเป็นคนแบบชัดเจนมากผมตรงไปตรงมามากๆจนแบบพยายามแล้วนะ
เออ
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 พยายามแล้วก็ก็มาก็มาบอกทีหลังรู้รู้รู้อยู่แล้วเลย
เออเออ
โอเคโอเคแต่ก็ดี
อืม
มันไม่ได้อยู่ที่เซอร์ไพรส์ไงผมว่ามันอยู่ที่เจตนาเราครับ
อืมอืมมันอืม
ตอนนั้นเขาเขาวินาทีนั้นเขาพูดกับเราว่ายังไง
อะไรนะฮะ
วินาทีนั้นเขาพูดกับเราว่ายังไง
วินาทีนั้นก็ค่ะแค่นั้นเอง
เออ
<laughs> แค่นั้นแล้วเขาก็ก็ยิ้มอะไรเงี้ยครับก็ก็ยิ้มแบบเอาจริงๆนะผมก็เพิ่งรู้ว่า moment การขอขอแต่งงานหรือว่าการแบบ propose กันต่างๆเรื่องพวกเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันคือความตื่นเต้นแค่นั้นเองอ่ะ moment นั้นคือมันแบบทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
อืม อืม
ฉันทำอะไรลงไปเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไรบ้างชาไปหมดเลยครับแค่นั้นเอง
อืม อืม
แล้วค่อยมานั่งมานั่งแบบ remind กันทีหลังว่า
เออ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะมันเราเป็นยังไงเออมานั่งดูคลิปแล้วแบบเออมันก็น่ารักดีเนาะอะไรเงี้ยเออเขินจังอะไรเงี้ยโอ้ผมผมก็เพิ่งเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้แต่หลายคนเคยขอกันแต่งงานหลายคนเคยเคยทำแบบนี้น่าจะเข้าใจดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ อืม อืมอืมตอนนี้วางแผนอะไรไปถึงไหนแล้วบ้างคะ
นี่เลย เออแผนจากนี้
ตอนนี้เหรอครับเอ่อจริงๆแล้วการการทำการอ่าสวมแหวนกันหรือว่าการแบบ propose กันไปตอนนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับที่ที่เราทำเนี่ยคืออยากให้อยากให้อยากจะแสดงเจตนาที่ชัดเจนว่าแบบเราเรารักกันนะไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดมากเราเข้ากันได้ดี
อืม
ทุกอย่างมันโอเคทุกอย่างมันมันดีมากๆใช้ชีวิตต่อ
อืม
ตั้งแต่วินาทีนั้นๆมาเนี่ยก็ใช้ชีวิตสิ่งไหนที่ตัวเองอยากทำสิ่งไหนที่ชีวิตอยากจะประสบความสำเร็จอะไรมีฝันอะไรอยากจะทำไปเลยเรา support ส่วนเราเองเราอยากทำอะไรในชีวิตบ้างต่างๆนานาก็ support กันอยู่เป็นทั้งเพื่อนทั้งคนรักเป็นทุกอย่างให้กันและกันก็ดูแลกันไปอะไรเงี้ยครับมันมีความสุขแล้วมันมีความสุขแล้วมันก็
อืม
balance ได้ดีพยายาม balance ให้ได้ดีที่สุดในทุกๆวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมว่า
อืม
เอ่อเราจริงๆเราไม่ได้เป็นคนไปยึดติดกับกับว่าแบบต้องแต่งงานต้องขอแต่งงานต้องอะไรหรือเปล่า สิ่งที่ทำทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากความที่ว่ามันอยากทำเพราะมันควรจะได้ทำเขาควรจะได้รับเขาควรจะได้รับความสุขเหล่านี้แค่นั้นเองครับ
อืมอืมแต่ยังไม่มี
ครับ
อย่างเออ
แผนกำหนดว่าเอะจะเป็น
ผู้ใหญ่
ปีนี้ยังไง
มาถาม
จริงๆ plan ถ้าคุยกันคุยกันแบบคร่าวๆเนี่ยมันให้เวลากันประมาณ สองสาม ปีครับ
อืม
แต่แต่ถ้าจะเอาตามจริงมันต้องดูกันระหว่างกันด้วยตอนนั้นว่าเออพร้อมแล้วพร้อมหรือยังพวกเราพวกเราพร้อมหรือยังอะไรเงี้ยพวกเราเตรียมการกันกันพร้อมหรือยังหลายๆสิ่งหลายอย่างมันลงตัวหรือยังเพราะว่าอันเนี้ยสำคัญกว่า <laughs> ครับผม
อืมอืม อืม
plan ก็บอกกันได้คร่าวๆแต่แต่มันมันไม่ใช่ข้อบ่งชัดตายตัวว่ามันต้องเป็นแบบนั้นครับ
อืม อืม
แต่เหมือนระยะเวลาที่เราคบหากันก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่ใช่ไหมคะประมาณกี่ปี
ครับ เอ่อปีครึ่งครับปีครึ่งนะตั้งแต่รู้จักกันมานะครับตั้งแต่เริ่มเริ่มได้เห็นหน้าค่าตาได้ได้แบบอ่ะเอาง่ายตั้งแต่ผมเริ่มแอบชอบเขาก็
อืมแป๊บเดียว
นี่
ปีครึ่งอะไรเงี้ยครับ
เออ
เออแล้วคนมองว่ามันเร็วไหมคะ
ครับ
เออ
ตูมตาม
มันไม่เร็วครับเพราะว่าคือจริงๆเร็วไหมโอ้ผมพูดไปก็จะเลี่ยนเนาะ <laughs> ไม่คือผมรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึกว่าเอ่อทำไมมันถึงเป็น last chance ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เพราะว่าผมผมรู้สึกว่าผมสิ่งเดียวที่ผมขาดไปในเรื่องของความรักคือผมยังไม่เจอคนที่คนที่มันใช่คนที่มันเข้ากันได้ดีคนที่เป็นคู่ของเราแบบเนี้ยได้จริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าก็เนี่ยแหละมันการเจอแล้วเนี่ยผมนับรวมอายุตัวเองไงครับผมว่าแบบตั้งแต่เกิดมาผมก็สามสิบปีแล้วอะกว่าผมจะเจอคนแบบเนี้ย
เออเออ
อืม
แค่นั้นเองครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ได้ช้าไป
อืม
เออ
อืมอืม
ครับ
สองสามปีนี้ไม่กลัวความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเหรอเกิดมีอะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ใช้คำว่ายอมรับดีกว่าครับ
อืม
ยอมรับว่ามันอาจจะต้องมีแน่ๆการเปลี่ยนแปลงไม่ดีก็ร้าย
อืม
เออ
แต่จะพยายามใช้สติในการมองเห็นมันให้มากที่สุดครับ
อืมอืม
ทั้งคู่เลยฮะเราคุยกันแบบนี้เสมอว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็พยายามมองเห็นความเป็นจริงของมันแล้วก็
อืม
มีสติกับมันให้มากอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าเราเริ่มต้นกันมาแบบนี้เราไม่ได้เริ่มต้นกันมาด้วย
อืม
passion ที่ที่หลงไหลไร้สติในการรักกันอะไรเงี้ยพูดตรงๆว่าแบบมันน้องก็ไม่ได้ไม่ได้แบบคิดจะมาคบหรือชอบตั้งแต่ทีแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าจะไปจีบบุกเบิกอะไรเขาเลยเลยนะ
อืม อืม
เพียงแค่ว่าเห็นกันอยู่ห่างๆแล้ววันนึงมีโอกาสได้คุยได้แลกเปลี่ยนทัศนคติแล้วเราเราเข้าใจตรงกันในการที่จะมาร่วมเดินทางไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยเราคงไม่กล้าปฏิเสธว่ามันจะไม่มีทางเกิดผม confirm ไม่ได้เลยอ่ะผมแบบไม่สามารถบอกได้ว่าโอ้ทางข้างหน้าผมจะราบรื่นกันอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้แต่เราจะพยายามประคับประคองกันอย่างมีสติให้มากที่สุดแค่นั้นเองครับ
อืม อืมอืม
ครับ
โอเคขอบคุณคร
ครับผม
อินเสิร์ตก่อนนะ
ับ มีเดีย